อันนี้เนี่ยเรียกเสียงเฮ
ฮะ
เฮ้ยเหรอ
ได้
อะไร
แสดงว่าข่าวดีอะสิ
ใช่ เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ทั้งตำบลเลย
ครับ
โอ้โห
อะไรลองดูค่ะ โอ้โห
อ๋อฮะ
นี่คือกะจะส่งพี่ชายน้ำแข็งประชันแต่เอวน่าจะยอกอ่ะ
<laughs>
ไม่ทำไมอ่ะ
พี่ไม่เอวดีเหรอ
ไหวเหรอ
ไม่มันยากตรงไหนโอ้โห
พี่ตัดวิดีโอคู่เลยแล้วก็มาคู่กับพี่เบิร์ดเลยมาเนี่ย
นี่ไง นี่ไงโอ้โหบีบอยเหรอบีบอยอย่าง
พี่ต้องเอาหน้าทิ่มดินไปด้วยนะ
เนี่ยเขาต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้นะพี่ค่ะ
นี่ อ่าอ่าอ่า
พี่ต้องแบบว่าเออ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 
อ่า น้ำแข็ง
ทำไม
มันก๊อปแล้วว่ะ
เอาเหรอ แหม่
เออ
พี่
แม่
คือบางทีเราทำอะไรอ่ะ
ผิว
เราก็ต้องกลับมาดูตัวเรา
ใช
ใช่ครับ
่
ดูสังขารเรา
ใช่ครับ
ครับ
นี่แล้วดูท่าต้องอะไรนะ
อ่า นี่ดู
twerk ใช่
อ่า
twerk twerk
<laughs> แบบนี้เลยค่ะ
เออ
พ่อหนุ่มน้อยคนนี้ลีลาเขาสุดจริงๆ เป็นตัวแทนชาวบ้านหมู่หกค่ะ ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะแหมเฮกันทั้งสนามเฮกันทั้งตำบลแหละเขาแข่งกีฬาประจำตำบลดอม
ครับ
อืม
ตลิ่งชันเกมส์ ครั้งที่สิบหกค่ะ แข่งเมื่อไหร่นะเมื่อวานแข่งเมื่อวานค่ะพ่อหนุ่มน้อยคนนี้นี่โชว์ลีลาแบบ
เนี่ยเนี่ย
เต้นแบบสับแบบสุดจริงๆ
อ่
โอ้โห
นี่เขาพักครึ่งไงพอแข่งบอลปั๊บพักครึ่งกรรมการก็เลยอ่ะกองเชียร์สองหมู่บ้านมาประชันลีลาแดนซ์กันหน่อยสิฝั่งหนึ่งอ่ะก็เป็นหมู่บ้านใหญ่กองเชียร์เยอะ
า ครับ เนี่ยเนี่ย
แต่ว่าหมู่บ้านหมู่หกอ่ะคนเขาน้อย
อ่า
อ๋
กว่า
อ๋
แต่เขาบอ
อ
อ
กว่าต่อให้คนเขาน้อยลีลาเขาขายตรงนี้
โอ้โหดูดูตี
อ่า
ก็เลยขอเป็นตัวแทน
กี่รอบเนี่ย
อ่านี่นี่
หมู่บ้าน นี่ รับปิดรับจบในคนคนเดียวผลการแข่งขันบอลจะเป็นไงไม่รู้ไม่สนใจ
อ่า
<laughs> คนไม่ได้ดูบอลแล้ว
แต่ แต่อันเนี้ยถ้าเต้นชนะใจคนทั้งหมู่บ้านเผลอๆชนะทั้งตำบลแล้วเนี่ย
ครับ เออแต่ยังไงท่า
อ๋อ
เออ
เต้นเนี่ยพอเต้นเสร็จวิ่งให้ไวนะ
เออ
ใช่
เออเพราะว่าดูจะเรียกแขกซะเหลือเกิน
ใช่
เออ
เออเด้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 
เออ
เดี๋ยวส่งพี่เบิร์ดเชียงคานไป
เด้ โอ้โห
twerk สู้เลย
แน่นอนจริงเลย
ครับโอ้ดึงดาวใหญ่
ครับ
<laughs>